สามก๊กตอนที่หกสิบเอ็ดขงเบ้งตาย ฝ่ายขงเบ้งซ่องสุมทหารได้สามปีก็ลาพระเจ้าเฮียนเต้ไปปราบวุยก๊กให้ราบคาบแล้วก็ยกทหารมาเขากิสานอีก สุมาอี้ก็ออกสกัดทัพขงเบ้งก็ได้แต่งหนังสือชวนซุนกวนตีกระหนาบซุนกวนก็ยกทัพหลวงมาเอง พระเจ้าโจยอยก็ออกไปสกัดซุนกวนที่เมืองหับป๋าครั้นรบกันทหารซุนกวนก็สู้มิได้จึงยกทัพกลับกังตัง ฝ่ายขงเบ้งก็รบกับสุมาอี้ยืดยาวอยู่สุมาอี้ก็ตั้งมั่นมิได้ออกรบขงเบ้งก็ให้ทหารส่งผ้าซับในผู้หญิง ไปยังค่ายสุมาอี้ทำทีเป็นเยาะเย้ยมิใช่ชายชาติทหารสุมาอี้เห็นดังนั้นก็โกรธแต่อยู่ในใจ แล้วก็ถามถึงตัวขงเบ้งกับทหารผู้นั้นทหารผู้นั้นก็ว่าขงเบ้งนอนมิได้ปกติตรวจกำชับดูแลทหารอยู่เสมอ การใหญ่น้อยก็มิได้ผ่อนผันให้ผู้ใดทำสุมาอี้ได้ยินดังนั้นก็ว่าเห็นขงเบ้งจะอายุสั้นเสียแล้ว แล้วก็ให้บำเหน็จรางวัลแก่ทหารผู้นั้นตามสมควร ครั้นขงเบ้งอยู่ในค่ายแลเห็นดาวประจำตัวเศร้าหมองนักก็ว่าเห็นตัวจะตายเป็นมั่นคง เกียงอุยก็ว่าให้ทำพิธีต่ออายุก็จะพอสืบไปได้บ้างขงเบ้งเห็นด้วยก็ให้จัดทำพิธีต่ออายุ ครั้นทำพิธีอยู่หกคืนสุมาอี้ก็แลเห็นดาวอุปราชเมืองเสฉวนเศร้าหมองอยู่ก็เห็นได้ที ให้ทหารไปร้องท้าทายถึงค่ายอุยเอียนเห็นดังนั้นก็เข้าไปข้างในหวังจะบอกขงเบ้ง ก็สะดุดโคมต่ออายุนั้นดับไปขงเบ้งเห็นดังนั้นก็ตกใจแล้วว่าคงจะเห็นไม่พ้นความตายเป็นมั่นคง ครั้นขงเบ้งก็ได้ให้เอียวหงีทำหุ่นรูปแทนตัวนั่งเกวียนอยู่ให้ทหารทำตัวเป็นปกติ แล้วก็สั่งเสียก่อนตายให้เจียวอ้วนเป็นมหาอุปราชแทนตนให้เกียงอุยว่าราชการฝ่ายทหาร ครั้นสั่งเสร็จแล้วก็ตายขณะนั้นพระเจ้าเล่าเสี้ยนเสวยราชได้สิบสองปี ฝ่ายสุมาอี้รู้ดังนั้นก็ติดตามไปหวังจะตีทหารเสฉวนแลไปเห็นหุ่นขงเบ้งก็สำคัญว่าขงเบ้งยังไม่ตาย แลเห็นจะต้องกลขงเบ้งเสียแล้วก็รีบให้ยกทหารกลับ ฝ่ายอุยเอียนรู้ว่าขงเบ้งตายแล้วก็คิดขบฏก็ไปตั้งอยู่หน้ากำแพงเมืองฮันตงขงเบ้งขณะก่อนตายนั้น ก็ได้ฝากความลับไว้แก่ม้าใต้ให้ไปอยู่เป็นไส้ศึกด้วยอุยเอียน เมื่ออุยอียนยกมาตั้งหน้ากำแพงเมืองแล้วเอียวหงีก็ฉีกหนังสือขงเบ้ง เป็นใจความว่าให้ลวงอุยเอียนมีใจกำเริบให้ร้องขึ้นว่าใครอาจสามารถฆ่ากูได้ เอียงหงีก็ท้าให้อุยเอียนทำตามและขณะอุยเอียนแหงนหน้าจะร้องขึ้นมาใต้ก็เข้ามาข้างหลัง ใช้กระบี่ฟันถูกศีรษะอุยเอียนขาดออกจากกายเอียงหงีเกียงอุยก็มีความยินดีแล้วให้เอาศพขงเบ้งไปฝังไว้ณเขาแตงกุนสัน ฝ่ายพระเจ้าโจยอยก็ตั้งให้สุมาอี้เป็นมหาอุปราชและอยู่มาไม่นานก็สิ้นพระชนม์ ขณะนั้นพระเจ้าโจยอยครองราชย์ได้สิบสามปีสุมาอี้ก็ให้โจฮองสืบราชสมบัติต่อมา ฝ่ายเกียงอุยก็มาตีวุยก๊กอยู่เนืองเนืองอยู่มาพระเจ้าโจฮองเสวยราชได้สิบสามปีสุมาอี้ก็ป่วยตาย พระเจ้าโจฮองก็ตั้งให้สุมาสูสุมาเจียวผู้บุตรสุมาอี้คุมอำนาจบ้านเมืองแลทหารทั้งปวง